โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยจะมา spoil อนิเมะเรื่องผนึกเทพบัลลังก์ราชันนะครับก็จะเป็นตอนล่าสุดตอนที่สิบห้านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเชิญรับชมรับฟังคลิปกันได้เลยตอนที่สิบห้าหลังจากที่มีดาบของใครบางคนพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปแต่ทว่าก็ยังดีที่มีอาจารย์เย่หัวสามารถป้องกันการโจมตีนั้นเอาไว้ได้แถมเมื่ออาจารย์เย่หัวได้เห็นชายที่โจมตีพระเอกเข้ามาแล้วเขานั้นก็ดูเหมือนว่าจะรู้จักกันมาก่อนเนื่องด้วยที่พวกเขาทั้งสองเคยเป็นศิษย์สำนักเดียวกันมาก่อนนั่นเองและเขานั้นก็มีนามว่ากุยอิงคนจากวิหารกุยอิงอีกด้วยซึ่งเขานั้นก็ดูเหมือนว่าจะไม่พอใจมากเนื่องด้วยที่กุยอิงก็เคยที่จะดูถูกเขามาก่อนและมันก็เป็นเหตุผลที่เขานั้นเกลียดคนที่มีพรสวรรค์นั่นเองโดยกุยอิงหลังจากที่เขานั้นมาถึงเขาก็ได้บอกเหตุผลที่เขานั้นโจมตีพระเอกไปเพราะเนื่องด้วยที่พระเอกนั้นดูดซับพลังประกายธาตุจากดินแดนแห่งนี้ถ้าเกิดว่าปล่อยไปแบบนี้แล้วล่ะก็มันจะเป็นการรบกวนสัตว์อสูรที่อยู่ในหุบเขาอสูรแห่งนี้ได้นั่นเองซึ่งมันก็มีลูกชายของเขาเขานั้นก็มีนามว่ากุยอูรู้สึกว่าไม่พอใจพระเอกมากพุ่งเข้าไปเพื่อทำการหยุดพระเอกเอาไว้ในทันทีโดยการพุ่งเข้าไปเพื่อโจมตีพระเอกนั่นเองแต่ทว่าเขานั้นก็ไม่สามารถโจมตีพระเอกได้ถูกสะท้อนการโจมตีกลับจนเขานั้นลอยกระเด็นกลับมาเหมือนเดิมซึ่งคนที่หยุดการโจมตีของเขาเอาไว้มันก็คือท่านอุโสจากหุบเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เป็นอัศวินระดับเก้าอีกด้วยมาช่วยพระเอกหยุดการดูดซับพลังทั้งหมดเอาไว้แล้วนั่นเองจนทำให้ทั้งสองที่ได้เห็นก็ได้กล่าวคารวะในทันทีและก็ได้กล่าวขอโทษที่มารบกวนพวกเขาที่มาที่นี่เพื่อมาเอาสัตว์อสูรที่หุบเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เท่านั้นแต่ไม่คาดคิดเลยว่าจะมาเจอคู่อริเก่านั่นเองโดยไอ้หนุ่มกุ้ยอูเขานั้นก็ไม่รู้ว่าท่านอุโสท่านนี้เป็นคนที่คอยเฝ้าคุ้มกันของหุบเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เขานั้นก็ไม่รอช้าพุ่งเข้าไปเพื่อโจมตีในทันทีหลังจากที่มาทำการขัดขวางเขาในการโจมตีพระเอกนั่นเองแต่หารู้ไหมว่าเล่นงานผิดคนการโจมตีของเขาถูกหยุดเอาไว้ได้อย่างง่ายดายถูกล็อกตัวเอาไว้แล้วอีกด้วยจนทำให้ร่างกายของเขาไม่สามารถขยับตัวได้แถมก็ยังร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานอีกด้วยเนื่องด้วยที่ถูกการโจมตีและก็บทคดีภายในร่างกายนั่นเองจนทำให้อัศวินกุยอิงที่ได้เห็นลูกชายของเขาเขานั้นก็เลยรีบเข้าไปขอโทษและก็กล่าวขอขมาท่านอุโสท่านนี้ไปเนื่องด้วยที่ลูกชายของเขาโง่เขลาเกินไปไม่รู้ว่าใครเป็นใครที่อยู่ที่นี่ซึ่งท่านอาวุโสท่านนี้เขานั้นก็ไม่ได้มีความคิดที่ทำร้ายคนอื่นแต่อย่างใดเพื่อที่จะหยุดเอาไว้เท่านั้นเพราะเขานั้นก็ไม่สามารถขัดขวางได้เนื่องด้วยที่เป็นคนแค่เฝ้าที่หุบเขาแห่งนี้เอาไว้ไม่ให้เกิดความวุ่นวายให้มากความขึ้นจึงทำให้เขานั้นก็เลยต้องยอมปล่อยและก็ปล่อยให้ไอ้หนุ่มกุยอูนั้นรอดออกไปจากน้ำมือของเขาไป และเมื่ออัศวินกุยอิงได้นำเอาหลักฐานที่ลูกชายของเขาเป็นอัศวินระดับสามแล้วซึ่งอัศวินระดับสามจะมีสิทธิ์เข้าไปในที่หุบเขาศักดิ์สิทธิ์เพื่อไปหาคู่หูของตัวเองได้เขานั้นจึงได้ยอมปล่อยให้กุยอูเข้าไปที่นั่นในทันทีและภายในระยะเวลาสามวันเท่านั้นถ้าเกิดว่าไม่สามารถหาสัตว์เลี้ยงของเขาได้ก็จะไม่มีสิทธิ์และก็ไม่มีโอกาสอีกครั้งแน่นอนซึ่งเรียกง่ายๆก็คือจะมีสิทธิ์ครั้งเดียวทั้งชีวิตนะครับแถมหลังจากที่กุยอิงได้เห็นพระเอกนั้นอายุน้อยขนาดนี้เขานั้นก็ได้ดูถูกสหายเก่าของเขาเลยสิครับว่าพาเด็กมาจับสัตว์อสูรแบบนี้รับรองได้เลยจะกลับไปมือเปล่าอย่างแน่นอนพวกเจ้าน่ะคิดยังไงบ้าหรือเปล่าฮาวเยวแต่พอท่านอุโสได้รู้แล้วก็สัมผัสถึงพลังของพระเอกว่าเป็นอัศวินระดับสามแล้วเขานั้นก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเพราะเด็กอายุเพียงแค่นี้เป็นอัศวินระดับสามได้เป็นเด็กที่มีพรสวรรค์มากแน่นอนแต่ก่อนที่พระเอกจะได้มุ่งเดินทางเข้าไปที่หุบเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้แถมอาจารย์เย่าหัวก็ได้พูดบอกกับพระเอกว่าถ้าเกิดว่ามีอันตรายให้รีบออกมาจากที่นั่นในทันทีถึงแม้ว่าจะไม่รับสัตว์อสูรก็ตามเพราะว่าการเข้าไปในครั้งนี้กุยอูจะคงไม่ปล่อยเจ้าไปแน่นอนก่อนที่พระเอกจะมุ่งเดินทางเข้าไปที่นั่นในทันทีแถมเมื่อพระเอกนั้นเดินทางเข้ามาถึงแล้วเขานั้นก็รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะในสถานที่แห่งนี้มันดูสวยงามอลังการตามากนั่นเองแถมก็ดูเหมือนว่าหลังจากที่พระเอกนั้นเดินทางมาได้สักพักเขานั้นก็ได้มาเจอกับสัตว์อสูรตัวเล็กตัวน้อยเรียกง่ายๆมันก็มีชื่อว่ากระต่ายเขาถึงแม้ว่าพระเอกนั้นจะรู้สึกชื่นชอบมันเป็นอย่างมากแต่มันก็ไม่ใช่สัตว์อสูรที่เขานั้นจะสามารถนำมันเป็นคู่หูได้จึงทำให้พระเอกนั้นก็ไม่ได้คิดที่จะทำพันธสัญญากับมันและก็ได้ปล่อยให้มันได้เดินหนีออกไปจากที่นี่ไปและก็ตัดภาพมาทางฝั่งของกุยอูที่เข้ามาหุบเขาศักดิ์สิทธิ์ยังอีกฟากฝั่งโดยเขานั้นก็เป็นคนที่มีอารมณ์ร้อนและก็ใจร้อนมากถึงแม้จะเป็นสัตว์ที่เขานั้นไม่ต้องการเขานั้นก็ทำการโจมตีเละเทะลักภาพสะบักสะบอมกันไปหมดทุกตัวแถมก็ดูเหมือนว่าหลังจากที่เขานั้นมาเห็นกระต่ายเขาของพระเอกที่เจอมาก่อนหน้านี้เขานั้นก็ได้พุ่งเข้าโจมตีมันในทันทีจนทำให้กระต่ายเขาก็ถึงกับถูกการโจมตีจนได้รับบาดเจ็บสาหัสไปแต่ทว่ามันก็ยังดีที่มีพระเอกถึงแม้ว่าเขานั้นจะมีความสามารถมากแต่เขานั้นก็ไม่ได้คิดจะทำร้ายสัตว์ตัวอื่นรักแล้วก็ทำตัวให้เป็นมิตรมากที่สุดจนทำให้สัตว์ทุกตัวนั้นก็ไม่ได้คิดจะทำร้ายพระเอกแต่อย่างใดแถมเมื่อพระเอกนั้นได้มาเจอกับกระต่ายเขาของเขาแล้วพระเอกนั้นก็ได้ทำการรักษาอาการบาดเจ็บให้มันในทันทีจึงทำให้มันนั้นที่รู้สึกว่าพระเอกนั้นมันช่วยชีวิตเขาเอาไว้มันจึงได้เดินตามพระเอกไปเพื่อช่วยพระเอกหาสัตว์เลี้ยงอีกคนถึงแม้ว่าพระเอกนั้นจะพยายามทำพันธสัญญากับสัตว์อสูรต่างๆแต่ทว่าพวกมันหลังจากที่ได้มาเจอกับพระเอกพวกมันก็ไม่ได้คิดที่จะต่อพันธสัญญากับพระเอกเป็นคู่หูพระเอกแต่อย่างใดจึงทำให้พระเอกนั้นก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเหตุผลเพราะอะไรเขาอ่อนแอเกินไปหรือว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่แต่เขานั้นก็ไม่ได้คิดที่ยอมแพ้พยายามที่เดินตามหา สัตว์คู่หูของเขาไปเรื่อยๆจนกว่าเขานั้นจะเจอนั่นเองเพราะมีเพียงเวลาแค่สามวันเท่านั้นโดยหลังจากที่กุยอูเขานั้นได้เดินทางมาสักพักแล้วเขานั้นก็ได้มาเจอกับสัตว์อสูรตนที่เขานั้นต้องการและเขานั้นก็ได้เริ่มทำการทำพันธสัญญากับมันในทันทีและก็สามารถทำพันธสัญญากับมันได้แล้วอีกด้วยต่างจากที่พระเอกนั้นเหลือเพียงแค่วันสุดท้ายแต่ทว่าตัวเขาเองนั้นยังไม่สามารถทำพันธสัญญากับสัตว์ตัวอื่นได้เลยเนื่องด้วยที่พระเอกนั้นพยายามที่จะทำพันธสัญญากับตัวไหนมันก็ไม่ยอมรับเขาเลยแม้แต่น้อยแต่ทว่าทันใดนั้นมันก็มีกระต่ายน้อยที่มากับพระเอกมันก็พยายามที่พาพระเอกนั้นไปในที่แห่งหนึ่งซึ่งพระเอกที่ได้เดินตามมันไปแล้วเขานั้นก็รู้สึกทึ่งเลยสิครับและก็ดูสึกดีใจมากเหมือนกันเนื่องด้วยที่มันพาพระเอกมาเจอกับฝูงพวกยูนิคอร์นนั่นเองซึ่งฝูงยูนิคอร์นนี้มันก็มีเป็นจำนวนมากรวมตัวกันอยู่ที่นี่และราชาของพวกมันก็คือราชายูนิคอร์นปากกายดารานั่นเองซึ่งมันก็ทำให้เขานั้นก็รู้สึกดีใจเหมือนกันเลยสิครับเพราะเนื่องด้วยราชายูนิคอร์นนี้มีความสามารถที่เป็นสัตว์วิญญาณระดับแปดแล้วนั่นเองจนพระเอกนั้นก็รู้สึกชอบเป็นอย่างมากเลยเดินเข้าไปเพื่อทำสัญญาสัญญากับมันไปแต่เมื่อมันสัมผัสได้ถึงพลังของพระเอกแล้วเนื่องด้วยที่พระเอกนั้นเป็นคนที่มีพลังแสงบริสุทธิ์เรืองรองเรียกง่ายๆก็คือบุตรแห่งแสงนั่นเองมันจึงทำให้มันนั้นก็รู้สึกว่าจะไม่สามารถคู่ควรต่อพระเอกได้เนื่องด้วยที่ตัวมันเองจะสามารถมีพลังไปถึงระดับเก้าของพลังวิญญาณเท่านั้นต่อจากนั้นไปก็ไม่สามารถเลื่อนระดับได้แล้วมันจึงคิดว่าตัวของมันเองไม่คู่ควรที่จะเป็นคู่หูกับพระเอกนั่นเองและการที่สัตว์ต่างๆในหุบเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ไม่ทำพันธสัญญากับพระเอกก็เป็นเพราะพวกมันก็รู้ว่าพวกมันไม่มีพลังที่คู่ควรพอที่จะเป็นคู่หูกับพระเอกในอนาคตเพราะถ้าเกิดว่าในอนาคตแล้วความแข็งแกร่งของพระเอกนั้นมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆพวกเขาก็เป็นเพียงแค่ยานพาหนะไม่สามารถช่วยอะไรพระเอกได้มากกว่านี้แน่นอนจึงทำให้พระเอกในตอนนี้ก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากและก็เข้าใจในเหตุผลที่สัตว์อสูรพวกนี้ทำเนื่องด้วยที่ตัวเขาเองนั้นก็ไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นอะไรยังไงเหมือนกันแต่เมื่อได้ยินสัตว์อสูรพูดมาบอกแบบนี้เขานั้นก็คงต้องยอมกลับไปมือเปล่านั่นเองโดยในขณะที่พระเอกนั้นกำลังเดินทางออกไปจากที่นี่แต่ทันใดนั้นกุยอูก็ได้มาหาพระเอกเหมือนกันซึ่งเขานั้นก็รู้สึกแค้นพระเอกมากก่อนหน้านี้ที่ไม่สามารถจัดการกับพระเอกได้เขานั้นจึงมาที่นี่เพื่อจัดการกับพระเอกนั่นเองโดยเขานั้นก็นำสัตว์วิญญาณของเขานั้นออกมาสัตว์วิญญาณของเขามันก็คือมังกรดินแดงจนพระเอกที่เห็นก็นึกถึงคำพูดของอาจารย์เยี่ยวหัวว่าถ้าเกิดว่าเจอกุยอูให้รีบออกไปจากที่นี่อย่าไปคิดมีเรื่องกับมันเป็นอันเด็ดขาดจึงทำให้พระเอกนั้นก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองนั้นก็พอมีความสามารถเหมือนกันแต่เขานั้นก็ไม่ได้อยากมีเรื่องเขานั้นจึงคิดที่จะเดินหนีออกไปจากที่นี่ไป คิดเลยว่ากุยอูจะยอมพระเอกไปง่ายๆเขานั้นจึงได้พูดดูถูกพระเอกและก็ยังได้กล่าวดูถูกอาจารย์เย่าหัวของพระเอกอีกด้วยว่าเป็นลูกศิษย์ของขยะมันก็เป็นขยะเหมือนกันเหรอฟ้าที่ขี้คาดแบบนี้จึงทำให้พระเอกที่ยินแบบนี้เขานั้นก็รู้สึกไม่พอใจเลยสิครับที่มาดูถูกอาจารย์ของเขาเขานั้นจึงได้พุ่งเข้าโจมตีมันไปในทันทีและเพียงแค่กระบวนท่าเดียวของพระเอกเท่านั้นมันก็ทำให้กุยอูไม่สามารถรับการโจมตีของพระเอกได้ถูกโจมตีจนเละเทะสะบักสะบอมลอยกระเด็นออกไปและเมืองเขานั้นไม่สามารถสู้ได้เพียงแค่ตัวคนเดียวเขานั้นจึงได้สั่งให้สัตว์อสูรของเขาพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปอีกแรงแต่เนื่องด้วยที่ถึงแม้ว่าพระเอกนั้นจะพอมีความสามารถที่สามารถสู้กับกุยอู่ได้แต่ทว่าคู่ต่อสู้ของเขามันมีถึงสองคนจึงทำให้พระเอกนั้นไม่สามารถรับมือได้ถูกการโจมตีของกุยอูจนลอยกระเด็นไปและในขณะที่พระเอกนั้นกำลังถูกโจมตีจากกุยอูแต่ทว่าทันใดนั้นมันก็ยังดีที่มีราชายูนิคอร์นดาราประกายแสงมาช่วยพระเอกเอาไว้ได้ทันพอดีซึ่งคนที่มาครั้งนี้มันก็คือกระต่ายเขาน้อยพระนั่นเองที่มาช่วยพระเอกเอาไว้จึงทำให้พระเอกนั้นก็สามารถรอดพ้นจากน้ำมือของทั้งสองมาได้และเมื่อกุยอูคิดว่าไม่สามารถสู้ได้แน่นอนถ้าเกิดว่าเป็นสองต่อสองแบบนี้เขานั้นจึงได้รีบหนีออกไปจากที่นี่ไปไว้คราวหน้ารับรองว่าจ้านั้นจะไม่ปล่อยเจ้าไปแน่นอนจนท้ายที่สุดแล้วเวลาสามวันของการหาสัตว์อสูรของพระเอกมันก็ได้หมดลงไปและเขานั้นก็ยังไม่ได้ร่ำรากับสัตว์อสูรทั้งสองเลยเขานั้นก็ได้ถูกส่งตัวออกไปจากที่นี่ในทันทีมันก็ทำให้กระต่ายเขาน้อยก็ถึงกับเศร้าเลยสิครับในการจากไปของพระเอกในครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกตอนไหนและก็จบไปในตอนที่สิบห้านะครับผมก็กำลังจะสนุกมากๆกันเลยทีเดียวนะครับเรื่องนี้สนุกนะครับผมน่าจะดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆนะครับผมก็อาจจะตอนนี้อาจพระเอกจะยังเด็กอยู่นะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตอนโตอาจจะสนุกกว่านี้นะครับโอเคนะก็รอติดตามกันต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนเรื่องสัพยุทธลุฟ้าที่หลายคนรอคอยนะครับจากที่ได้อ่านข้อมูลมานะครับมันมาวันที่สามสิบเอ็ดนะครับแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่มันเอาเปิดตัวออกมาอ่าตอนใหม่นี่มันมันคือแบบ มันก็เหมือนแบบไม่ใช่ตอนใหม่นะครับเหมือนแบบเอามาทำใหม่ทำรีเมคหรือว่าอะไรใหม่ก็ไม่รู้นะฮะผมก็แบบผมก็งงเหมือนกันนะครับแต่ก็แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเหมือนเดิมหรือเปล่ามันน่าจะเหมือนเดิมแต่มันอาจจะปรับเปลี่ยนไปเล็กๆน้อยๆนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอทุกคนดูคลิปอย่างสนุกและกันจุ๊บๆ